เพชรบ้านแพงครับผมขอบคุณ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ครับ
คณะกรรมการ ครับผมทุกท่านครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณท่านผู้กำกับครับขอบคุณท่านรองผู้กำกับท่านนายก
เมื่อนี้รับบท สังท่องแท่นพระเอกวัดศิวดลครับ หนึ่งวันนะครับ ผ่านไปได้ด้วย
แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านครับที่มีส่วนร่วมในงานครับสิ่งที่จะลืมไม่ได้ขอบคุณขอบ
ดีบบุ เนาะ อ้าวพี่น้องเฮา แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ทุกๆกำลังใจครับขอบคุณทีมงานคณะผาป่าสามัคคีครับผมขอบคุณแฟนๆที่เป็นกำลังใจเอาช่วงเวลาต่อจากนี้ครับผมเรียนเชิญครับทุกๆศิลปินพระเอกนางเอกครับผมสร้างสรรค์ความม่วนซื่นให้กับพี่กับน้องบนเวทีแห่งนี้แดดออกสวยๆจะเมื่อหาหนึ่งของหนึ่งน้ำหนึ่งกินย่ำไหนก็ได้ดอก
เนี่ย นาน โอ้ ขาวครับแก่พี่น้อง วันนี้ขอบคุณกำลังใจจาก
ส่งบอกงานก่อนรับที่อาทิตย์ศรีอุทัย
YouTube นะครับแล้วก็กำลังใจ
เอาขอเสียงว่าจะอยู่หอด3 โมงนะ
ของอ้ายนะครับ
อยู่เสนตุเจ้าทุกคนสิเมื่อจะได้ไปต่อเดชอุดม
ขอบคุณหลายๆครับ วันนี้ออกฉาก
ไปหาต่อ
ไม่เยอะนะครับแต่ว่ากดดันครับผม
ในช่วงสุดท้าย
ออกฉากก็หลายแต่กดดันครับ
ไปแบบอีสานและเพื่อนและเพื่อนในสมชายาและเพื่อนจะอยู่ในประเทศไทย
เพราะว่ามันไม่ได้เล่นซุมือวันนี้มาเล่น
ฝากเพื่อนในช่วงสุดท้าย
เราต้องมา เหมือนฮัดไม่ทุกมือเลยเวลาที่ได้เล่นนะครับเพราะว่ามัน
ครับ
โดนๆจังเทื่อ
สู้ไปถึงยังละพอ
โดนๆเทื่อจังค่อยได้เล่นเนาะ
คือแหล่
อันนี้ก็คือเป็นงานเขาเรียกว่า
เรียก
ท่านไฟใหม่ท่านแท่นพระเอกวัดศิวดล เราเก็บตาครับแต่ว่าเราไม่ได้เมื่อได้เราก็อยู่หลังเวทีน้ำกันนี่แหละครับ
ละนุ่งยาโสเดว
ก็เลยได้แท่นกัน
สาว
เนาะครับพี่น้องครับ
ราง
ไปลังเทือ
บ่เว้นว่า
บางที่บางเทือก็เกิดอุบัติเหตุแน่บ่สบายแน่สินะครับพี่น้อง
สาวบ่นั่งเดือนไผ่แข็งโคโคนว่า
ก็ได้ทำการแสดงแทนกันเนาะ
แล้วน้ำตาต้องแก้มแนมเลือนเอ้ยเป็นสีลางส้มไม้มาสื่นได้ยินจ้องละสองแหลม
เรื่อย ห่อนไหมห่อนมาคักเลย
และลูกภูเขายิ้มแย้ม
เอ้าคือยังฝนที่ตกนี่
ที่เขาสูงมาเรื่องหัว
เอ้าคือฝนที่ตกพี่น้องแต่ว่า
หากกันน้อแฟน
บางฝ่าแบบ สิว่าคึมบ่
ได้ดวงดา
มันก็บ่ได้คึมถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันเอ้า
ว
คนก็ยังหลายเด้อพี่น้องหน้าเวทีคนก็ยังหลายอยู่
ตัวเสร็จแล้วพี่น้อง
มันยัง
ขอเสียงคนใส่หัวหนึ่งขอ
ลานกว้างมาก
สุดยอดของลำเพลินเงินล้านโลกพระราชทาน หนึ่งเดียวในประเทศไทยต้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ ย ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
โอ้โหนี่นางใจจระตาไปรับขอจากเราเขาเจ้า
อากาศมันเอาเข้ามา ครับ
ที่ตะบอกให้ว่าตรงนั้นพยานแม่แม่สั่งความคนในใจคนจะเอาเป็นแม่ลูกน้องมีแต่เจ้าใจของตัว
นี่เราพี่น้องครับ ฝากบ้าง คลิปวิดีโอทางช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ด้วยครับพี่น้องครับ แล้วก็ ไล่สด
เราเล่นเรื่องหมอเปิดใจ
แหมมันจะล่ม
บ้านจะว่าทำมาน้ำเจ้าทำแขนน้ำทำโบราณ
ไม่ติ่ม
บ้านโบราณโอ้มาตั้งแต่ที่ไม่
ครับ
ตั้งแต่ว่าที่บ้านจะหามาใจแนวนี้
ยาวแล้วนะเวทีเฮาพี่น้องครับ
จากอารมณ์เพื่อแม่ในที่เห็นเรา น้องงามอยู่ในบ้าน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เรื่องเราทำแค่ไหนเปลี่ยนจะไหนเปลี่ยนใจตัวพวก คนเดินอย่างที่เขามา
มาแต่ละคนสองคนพระเอก ขวัญเตียง
แม่ข้าของคนจนฟ้าให้มาเดินมาคน
ไล่ไปท้ายตัวเมื่อนั้นคนเมืองดีดี ยังครับเมื่อไล่ไปท้ายตัวเมื่อนั้นไหม คนเมืองดีดี ตื่นจะได้ผู้หนึ่งตื่นไปยัง
สวัสดีครับผมฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ครับ
มาเป็นสะดุ้งสีมาด
ว่าแรงมาก
อีหลี
บูลลี่เหรอ
อ๋อเรื่องเราก็รออยู่ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยครับเด้อน้องอาจู แล้วก็น้องขวัญนะครับผม ไปผู้ใดล่ะ ผู้ใดก็สวยแหละผู้ใดมาถอดเสื้อใส่กล้อง นางเอกตัวนี้แหม่ เตยล่าแล้วครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผ่านไปด้วยดีพอดีที่พี่ตักแทบสิบ่ได้นอนเลยเมื่อนี้เพราะว่า ต้อง มาเรียบเรียงบท เนาะ เรียบเรียงไม่ตลอดเลยที่ได้แสดงแทนพระเอกวัดเนาะ ต้องได้มาทบทวนตลอดเลยเพราะว่าเขาไม่ได้แสดงเสมอ เนาะครับเนาะมันเป็นเรื่องปกติแล้วก็มันก็ต้องตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดา จังใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องที่เบิ่งนะครับเบิ่งผ่านไลฟ์สดแล้วก็พี่น้องที่มาเบิ่งด้านหน้าเวทีนะครับเห็นคลิปพอดีที่พี่ศักดิ์ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับในบางเรื่องบางในบางอิริยาบถมันอาจจะบ่ smooth เพราะว่าเขาไม่ได้ซ้อมกันมาเนาะพี่น้องเขามาเล่นแบบสดๆแล้วก็มาทำการบ้านเอาหน้างาน มันก็เลยอาจจะออกมาบ่ได้100%เนาะครับผม แต่ว่าเขาดีก็ ทำเต็มที่นะครับพี่น้องครับอันนี้น้องนางเอกมาแล้ว เอ้ยเกือบลอกมาถือ เกือบลอกมาถือ
เราจะน่าจะยังเกิดหนาหัก
โรจนากับเขินมาโรจนา
แต่ว่าสังทองมันหนายื้อมันนี่
จังท้องหนายื้อตัวแต่งหน้าตอนเว้นหมดอะ แต่งหน้าตาอัน6 โมงแรง
จังโมง หาทุ่ม
หา6 ทุ่ม6 ทุ่ม บางเมื่อคืน6 ทุ่มแต่งหน้าตาหาโมงแรง6 โมงแรง
พระเอกมันจะนั่งสลา
แต่งเร็วโพด
เจ้าว่านายื้อบัด
เศร้ามาจังหนาเปื่อยเลย
ผู้ใดกับผู้ใดดอกอ่อนข้าง ต้องเงินตากเล็กว่าแม่นมาเผาดิ
เมื่อนี้อากาศเอานะเมื่อนี้มันก็เแบบซักเหงื่อดู เยอะเยอะ ไปเข้าบัดนี้ พี่น้องขออนุญาตออกไปหน้าเวทีครับผม เดี๋ยวนะครับพี่น้องเขา บ่ให้อภัยเพิ่นนะ ถ้าสิมาปวดมาปวดเถอะ
ไม่ให้อภัยกันเลย
เล็กๆน้อยๆก็สิบ่ให้อภัยกันเนาะ
บอ
เออ
มันเป็นเรื่องที่แบบโอ้
แล้วเบิ่งเฮานำปลุกเพิ่นว่าซั่นเบิดคืนสอดแจ้ง
วะ อะไร
สวัสดียายไลครับ เป็นไงครับผมเมื่อคืนนี่ สังทองงอปลา
สบายดี
ปวดพูดซะ
สบายดี เป็นไงมั่งเงาะ
สังทอง ก็ ถูๆไถๆไปพอได้อยู่ครับ
โอ้สุดยอดแล้ว
<laughs> ไถๆไปพอได้อยู่
แต่ว่า
แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว
พี่ฮ๊อดดี้แบบว่า ไม่ค่อยมีพลัง
ไม่ค่อยมีพลังสิ
เหนื่อยใช่ไหม
ใช่เหนื่อย
เอา ฟังอยู่ดิร้องเพลงหรือว่าลำนี่ไม่ค่อยมีพลังเลย
ไอ้ ตอนล่ำฉากแรกนั่นผมใส่ชุดสีสมผมหลง
เออ อัน
มันนี่สีสมฮัดอิงติ้งมาที่นี่
คือ ประมาณใจเนี่ย
แล้วก็หายใจไม่ออก
เออ
กระทั่งตื่นเต้นน้ำบ่มั่นใจน้ำพร้อม เมื่อยว่าสัน
เฮ้ย
หวังว่าเมื่อแรงคงสิเป็นจำปา
คักแล้วมึงเนาะ
สีต้นสวัสดีครับ
สังท่องถอดรูปเรียบร้อยแล้ว
ถอดแล้วครับ
ถอดมาเป็นเงาะแล้วเรียบร้อย
ถอดแล้วฉากแรกก็มันไห้
เออ
หายใจบ่ออก
เป็นเท่าไหร่
ล่มสิเบิดมันนั่นเสือสุดฮัดโพด
เกือบตาย
เกือบตาย เกือบได้เป้าน้ำเอากันเกือบได้เป้าน้ำเอาสังทอง
เมื่อแรกสังทองอีกได้เมื่อแรก
น่าจะได้เป่าเนาะเออ
คันสังทองอีกมื้อแรกก็สิเปลี่ยนสุดแล้วบ่ใส่แล้วสีสม
เพราะว่าปีบ้านเราไปเปล
รัดโพดี่
ยนตาใหม่
เป็นบ่
เอาตาออกแล้วเปลี่ยนตาใหม่
ปุ้ยว่ามันโรบอท ว่ามันหุ่นยนต์มันนี่เปลี่ยนตากันเลย
ตามันเนี่ย
ว่าสิฟังเป็นการเป็นงานไว้พี่บ่า
ผมก็ฟังอยู่เรื่องหันว่าสิมันสิไปเฮ็ดหยัง
ว่าสิฟังเป็นการเป็นงานเอาดีน้ำเล่าประเด็นพี่น้องผู้จัดการแล้วบอกไปทัว
ว่าสิไปหาหมอบ่คือจังได๋คืออะไรยังไงซะเด้
ว่า
ถ้าเขาเป็นแนวใดก็บอกว่าความจริงความ
อาจจะเปลี่ยนตาใหม่
ตาเก่าแล้วเปรียบเครื่องแล้วเกิด ระคายเครื่องในตาเมื่อคืนนี่พ้อกันอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวช่วงประมาณ 2:30 ไปกินก๋วยเตี๋ยวพ้อกัน
แล้วไปหยังก็เราผู้บนอน
แล้วไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยเตี๋ยวมันเปลี่ยง
เออ ก็ไปด้วยกันดิพอกัน
ว่าใครจังน้อยล่ะแต่ว่าขันเข้าอั่นถือแสงถือหยังมันสิเป็นอีกคนนะวะ
ไป เดี๋ยวผู้จัดการสิหายเลย
ผู้จัดการแล้วสิให้
แมน
โอ้ยเฉพาะแม่นแหละแม่เนาะ
เจอกันอยู่งานเท่า
ครับมื้อนี้อยู่ไสอ้ายอุบลอีกแล้ว
บ้านนาเจริญอำเภอเลดอุดม100 กว่าโล
เดชอุดมโอ้100 กว่าโลเอาบ่ถือว่าไกลปานใดเนาะ
ไกล แต่ว่ามื้ออื่นก็มื้อฮื้อนี่ตี
เป็นไดอ้าย
กันทะล่ม2 มื้อเลย
โอ้ย
ปัง
ตายซื่อๆหั่นนี่เฮ็ดจังได๋ข่อยสิได้นอนหั่น
สุดปังเลยกันทะล่ม2 วัน
คุณนะ
ไปอีก
งอมาสู่ครูกับภาษาหนึ่งงอเว้ยเอ้ย
เอามาสังเก่าแล้วมา
เดี๋ยวมาสามคนมา
สามสังนี่
สามสัง
อันนี้สังเก่า
สังกะรีสังกะทันสังกะโล
อันนี้สังขยา หน้ามันต้องขาวก่อนเงาะนะ
โอ้ยมาดำคักแท้
เฮ็ดงานอยู่นาแลนาลำเนาะ
อายุตะเหิงครับ
เฮ็ดงานหนักก็มูจนหน้าแลหน้าดำ
เนี่ยก็แตกเต็มเสีย
หมู่เขาแต่งหน้างามๆแต่ว่าเราเฮ็ดงานหนักก็มูว่าหน้าแลหน้าดำ
มีงอเศร้าป่วยแล้วมือนั่นงอปากขาวงอป่วย
ปากซีดมื้อนั้น
ปากจีกกับปากขาวกับตลกไปอีกแบบว่ะ
แต่ว่า
มัน
ใส่ถุงเท้าบ่
สี่พี่น้อง
แดง
สงสัยงอนำหลายคน
เมื่อเด็กกางเกง
งอเหลืองงอซีด
แดงมัน
เรียอะไรที่ปากสีเลยงอ
แดงมันที่เข้ากันกับสีอันนี้พอดี
บ่แม่นมื้อนั้นงอฟ้าเหลือง
ไปแล้วเฮ้าพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องพี่สมีครับ สวัสดีครับ
ล่าล่ะท่า
ปาดแต่ไหน
ระวางเงาะเลี้ยไหลมันนั่นปากขาวปากซีดเบิดพะนะ
บอก
เรียกเกิบไปเลย
เรียกเกิบ
ฝ่าเหลือง
ดวงเวิบ